ทวีตด้วยนะจ๊ะเขามี Twitter นะคะ แล้วก็แฮชแท็กบูมขอย้ำเลยนะคะกับแฮชแท็กค่ะ ATLAS Debut Stage นะคะ ATLAS Debut Stage นะ หลายคนก็เริ่มแฮชแท็กกัน
I'ma shake it bum bum when I bring it back back. Got your candy yum yum, yeah my booty bum bum like a bubble gum gum. Itty bitty boy, you better watch your bum bum like bum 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 bum, yeah boom boom boom, yeah bam bam bam. ขยับเข้ามาใกล้ๆนิด come and get to me. ไม่อยากให้เธอ
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร แต่ไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอลองดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่ เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไรจะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
Listen, I got something to say to you. I'm just the one who love you more. Yeah, let's check it.
My four Eve ค่ะ
สวัสดีค่ะตะออง โฟร์อีฟ ค่ะ สวัสดีค่ะพัด โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะ โจริน โฟร์อีฟ ค่ะ
สบายดีฮาน่า โฟร์อีฟ เด้อ
สวัสดีค่ะฝ้าย โฟร์อีฟ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาไอ โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะบูม โฟร์อีฟ ค่ะ ขออยู่ด้วยได้ไหม อยากอยู่เหลือเกินดูน่ารักเหลือเกินอ่ะเมื่อกี้โชว์ไปสองเพลงมีเพลงอะไรบ้าง
สวัสดีครับ พวกเรา ATLAS ภูมิ ATLAS ครับโยน ATLAS ครับผมแพท ATLAS ครับ เนี่ย ATLAS ครับเจ ATLAS ครับเป็น ATLAS ครับไมค์ ATLAS
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้แบบเปิดตัววง เราแล้วครั้งแรกนะคะแล้วก็ได้มาเจอ